หลักการภาวนาทำสมาธิ ให้กำหนดตั้งมั่นเอาไว้สามส่วน ตลอดเวลาในการทำสมาธิคือ หนึ่ง ผู้ถูกรู้ คือลมหายใจเข้า หายใจออก ซึ่งเป็นสัจธรรมของจริงตามธรรมชาติอันหนึ่ง ไม่มีกิเลส ไม่ใช่กิเลส ลมก็คือกาย หรือเป็นส่วนหนึ่งของรูปขันธ์ ซึ่งมาจากขันธ์ทั้งห้า คือรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ ความเจ็บปวด หรือความรู้สึกเป็นอาการ หรืออารมณ์ของร่างกาย สัญญาขันธ์ ความจำในอดีต จำรูป จำเสียง จำกลิ่น จำรส จำโผฏฐัพพะ จำธรรมอารมณ์ หรืออารมณ์ต่างๆ นิมิตต่างๆ หรือความฝัน เป็นสัญญาขันธ์ทั้งนั้น สังขารขันธ์ คือความคิดความนึกไปในอนาคต วิญญาณขันธ์ การรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ทางใจก็คือการรับรู้อารมณ์ต่างๆ ขันธ์ทั้งห้า ขันธ์นี้หรือห้ากองนี้ เป็นสัจธรรมเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เปรียบประดุจดังก้องกองวัตถุห้ากอง แล้วมีกลิ่นไอสภาวธรรม ของธรรมชาติกระจายออกมาภายนอกตลอดเวลา ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งใด สอง จิต หรือผู้รู้ หรือตัวภพตัวชาติที่มีกิเลสและอวิชชา เข้ามาปฏิสนธิหรือรวมกับวิญญาณขันธ์ จึงมาอาศัยวิญญาณขันธ์ ออกไปรู้สิ่งต่างๆในขันธ์ทั้งสี่ที่เหลือ วิ่งวนไปรู้ในขันธ์ทั้งสี่ คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร จึงเป็นที่ท่องเที่ยวหรือสัมส่อนของจิต สาม ผู้ดู หรือผู้รู้ผู้สังเกตการด้วยสติปัญญา ก็คือผู้กำลังปฏิบัติธรรมอยู่นี่เอง อาจจะเรียกว่าเราหรือตัวเราก็ได้ เวลาปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนาให้จิตสงบ ก็โดยการเอาผู้รู้หรือจิตนี้ ไปรู้ผู้ถูกรู้หรือลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่ตลอดเวลา โดยที่เราซึ่งเป็นผู้ดู ผู้สังเกต ให้บังคับจิตให้ดูลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่ตลอดเวลา เมื่อใดที่เรา คือผู้ดูเห็นจิต ออกจากลมไปรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งข้างนอก ซึ่งเป็นขันธ์ทั้งสี่ ให้เราดึงจิตกลับมารู้ลมหายใจเข้าออก ตลอดเวลา บางครั้งจิตออกไปรู้ความปวดเมื่อยของร่างกาย คือเวทนาขันธ์ บางครั้งจิตออกไปรับรู้เรื่องราวในอดีต คือสัญญาขันธ์ บางครั้งจิตฟุ้งซ่านคิดไปนึกไป คือสังขารขันธ์ เราซึ่งเป็นผู้ดู ผู้รู้ผู้เห็นให้ดึงจิตกลับมารู้ที่ลมหายใจเข้า หายใจออกตลอดเวลา หรือสติปัญญาของเรานี้เป็นผู้มีอำนาจเหนือจิต บังคับจิตได้ อบรมสั่งสอนจิตได้ จะเห็นว่า จิต มันสัมสอน ชอบหนีออกไปเที่ยวตามขันธ์ทั้งสี่อยู่ตลอดเวลา มันจึงไม่สงบ เราซึ่งเป็นผู้ดูด้วยสติปัญญา พยายามให้จิตรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกตลอดเวลา ด้วยความอดทนอดกลั้น จะเป็นการสร้างบารมีธรรมให้กับตัวเราเอง หรือผู้ดูผู้มีสติปัญญานี้ เมื่อจิตหรือผู้รู้ได้รู้ลมเข้าลมออกแนบสนิทเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็จะทำให้จิตสงบเป็นสมาธิ ผู้ดู ก็ให้นิ่งดูอยู่อย่างนั้นให้เห็นจิตสงบอยู่อย่างนั้น ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัวเราหรือผู้ดูผู้มีสติปัญญา ก็จะ มีพลังอำนาจบารมีเพิ่มสูงขึ้น สามารถบังคับจิตสั่งสอนจิตไม่ให้ออกไปฟุ้งซ่านด้านนอก ได้เร็วขึ้น ก็จะสังเกตเห็นว่าสิ่งภายนอก ที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ว่าจะเป็น สภาวะธรรมของขันธ์ทั้งสี่ มันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครมีแต่ตัวจิตหรือผู้รู้ นี้เท่านั้นที่ออกไปยุ่งกับเขา เป็นตัวสีหาเหตุทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ซึ่งสติปัญญาคือตัวเรานี้ ก็จะได้มาอบรมสั่งสอนจิตไม่ให้เข้าไปหลงในขันธ์ทั้งสี่ ซึ่งจะเรียกการอบรมสั่งสอน ต่อไปว่าการวิปัสสนาพิจารณาธรรม ให้จิตปล่อยวางขันธ์ทั้งสี่ให้ได้ ถ้าปล่อยวางรูปขันธ์ได้ก็จะได้โสดาบันบุคคล ถ้าจิตปล่อยวางเวทนาขันธ์ได้ก็จะได้ พระสกิทาคามี ถ้าจิตปล่อยวางสัญญาขันธ์สังขารขันธ์ได้ ก็จะได้เป็นพระอนาคามี ถ้าจิตปล่อยวางวิญญาณขันธ์ พร้อมกับตัวจิตเองที่สิงสถิตอยู่ในวิญญาณขันธ์นี้ได้ ก็จะได้เป็นพระอรหันต์ ผู้ที่เป็นพระอรหันต์ก็คือผู้ดู หรือผู้รู้มีสติปัญญาของผู้ปฏิบัตินั่นเอง จะกลายเป็นพุทธะต่อไป ขออวยพร